สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เหรียญ ของหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ อายุครบแปดรอบ วาระ ครบแปดรอบ ของหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมจะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับเมื่อ ครั้งก่อนนู้นอาจจะเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิว เผื่อว่าเป็น ความรู้เพิ่มเติมนะครับเหรียญนี้ พิเศษนะครับ ตรงที่ว่าหูนี้นะครับ เชื่อมด้วย เครื่องเชื่อมนะครับที่เป็น เครื่องเชื่อมแบบ เกล็ดปลากระดีนะครับเห็นพี่ๆที่เขาเรียกกันนะครับเป็นเป็นเกล็ดปลากระดีนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับ ห่วงนี้กับตัวเหรียญนี้ตัด ออกจากกันแล้วนำมาเชื่อมติดกันนะครับ นี่นะครับเป็นเกล็ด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  รอบเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเป็นการเชื่อมที่ละเอียดมาก น่าจะเป็น น่าจะใช้โรงงานน่าจะใช้เครื่องเชื่อมนะครับ น่าจะใช้เครื่องเชื่อมเป็นลายเกล็ดเลยนะครับ ด้านหน้าเหรียญ เป็นเหรียญรูปหลวงปู่ ครึ่งองค์นะครับ เขียนว่าที่ระลึก หลวงปู่แผ้ว ปวโร ด้านล่างจะเขียนว่าอายุครบแปดรอบนะครับเนื้อเงินจะตอกโค้ด ที่ไหล่ขวาหลวงปู่ เขียนว่าเหรียญเอ่อเขียนว่าหลวงปู่แผ้วด้านซ้าย ตอก number นะครับ number แล้วก็ที่สังฆาตินี่ตอกคำว่าแปดรอบ ปวโร ปวโรแล้วก็ตอกโค้ดเงินนะครับ ซึ่งตำแหน่งแต่ละ เหรียญจะไม่ เหมือนกันนะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะตอกโค้ดด้านหลังและ run number ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นผิวประมาณนี้นะครับ ผิว เส้นเสี้ยนนะครับ ไม่ใช่ผิว เรียบเหมือนกระจก สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผม ดูแล้วก็เป็นคราบบล็อกนะครับ เกิดจากบล็อกที่เป็นคราบๆนะฮะ ตรงบริเวณนี้ เกิดจากคราบบล็อก แล้วก็เหรียญนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ถึงกับใสนะครับ เพราะว่าผิวเหรียญจะเป็นเสี้ยน จะเป็นเสี้ยนไม่ไม่ไม่แวววาวเหมือนเหรียญ รุ่นก่อนๆนะครับ ที่เป็น ที่เป็นเหรียญ ลายพระหัตถ์เราสู้ หรือว่าเหรียญเสาห้านะครับ เนื้อเงิน หรือว่าเหรียญยันสวนหนึ่งนะครับ ผิวจะออก พื้นเหรียญจะเรียบนะครับ ไม่เป็นเส้นเสี้ยนขนแมวอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเป็นเสี้ยนเสี้ยนขนแมว นะครับ ซึ่ง ผมก็ คิดว่าความสวยคงจะสู้เหรียญ ยุคต้นๆไม่ได้นะครับ แต่ว่า แต่ว่ามันก็มีเสน่ห์ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นเสี้ยนเสี้ยนไม่ไม่ไม่เรียบ เหมือนเหรียญ ที่ผมกล่าวมานะครับ ตรงนี้ไฮไลท์อยู่ที่ ผมกำลังจะบอกนะครับ ว่าตัวยันนะครับที่ ผู้ชม ที่ติดตามผมนะครับ ผมจะมา บอกว่าเหรียญเงินรุ่นนี้นะครับ ผม ไปเจอสิ่งแปลก ประหลาดอย่างหนึ่งก็คือมีตัวเลขนะครับ ที่อยู่ในตัวยันนะครับ ตัวยันตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ทราบว่า ตัวตัวนี้ น่าจะเขียนว่านะ มะ พะ ทะ อะ อัง ตัวอะนี่นะครับ เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่จะอธิบายด้านหลังเหรียญนี้ก่อนนะครับ ด้านบนนี้จะเขียนว่าวัด รางหมัน ตำบลรางพิกุล อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ด้านล่างจะเขียน ว่า อายุ เก้าสิบหก ปี พศสองพันห้าร้อย หกสิบสอง นะครับ วันนี้ผมจะมาเจาะลึกๆให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัว อะนะฮะ ตัวนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ ซูมเข้าไป มันจะมีเลข เลขอาราบิกนะครับ ซึ่งเล็กมาก ผมต้องจับกล้องส่องนะครับถึงจะเห็น ถ้าถ้าส่องด้วย ด้วยกล้องแล้วก็ผ่านมือถืออย่างนี้จะไม่เห็นนะครับ เป็นเลขแปด เป็นเลขแปดอาราบิกนะครับตัวเล็กมากเลยนะครับ ที่ผมซูมจนสุดแล้วนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ จะอยู่บริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ ที่ปลายของยัน ตัวอักขระ ตัวนี้นะครับ ประมาณ ประมาณเข้ามาประมาณ สองถึงสาม มิลนะฮะตรงนี้จะมีเลขอาราบิกเลข เลขอาราบิก เป็นเลข เลขแปดนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งมาเห็นนะครับ มันเล็กมากเล็กเล็กจริงๆครับนี่นะฮะ นี่นะครับนี่นะฮะเนี่ย นี่นะครับ ผมพยายามซูมนะครับนี่นะนี่ฮะ ที่หางเหมือน เอ่ออักขระนะครับเนี่ย จะมีเหมือนเลขแปด อาราบิกเล็กตัวเล็กมากเลยฮะนี่ฮะ นี่ฮะ ผมต้องตะแคงนี่นี่นะครับนี่ฮะนี่ครับ ตรงนี้นะครับผมไม่ทราบว่า มัน มันซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่าหรือว่า เอ่อ ทาง วัด ทางวัดนะครับ เอ่อได้ เอ่อทำโค้ดลับไว้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมีเลขแปดอยู่นะครับ เนี่ยที่ตัวอักขระ ตัวอะนะฮะนี่ฮะ เหมือนเลขแปดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เพื่อนๆว่าเลขแปดไหมครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญเงินนะครับเฉพาะเหรียญเงินนะครับผม เนื้อทองแดงหรือเนื้ออื่นผมไม่เห็นนะครับแต่ผมเห็นเหรียญเงินนี่นะครับ มีหมายเลขแปดอยู่ด้วยนะครับไม่ทราบว่าจะเป็นการซ่อน อ ความ ความลับหรือว่าเป็นซ่อน ความ เพื่อป้องกันการปลอมหรือว่าเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมมาเจอนะครับเล็กมากนะครับนี่ครับเลขแปดนะครับ เลขแปดอาราบิกนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับ ซูมเข้าไปนี่นะฮะชัดเจนเลยนะครับ ถ้ามีกล้องถ้าเพื่อนๆมีมีมีกล้องนะครับ ลองลองส่องดูนะครับจะเห็นเลขแปดนะฮะนี่นะ เนี่ยชัดเจนเลยนะครับ ต้องตะแคงดูนะครับตะแคง ตะแคงดูตะแคงดูแล้วจะเห็นนะฮะในนี้ฮะ ซึ่งเล็กมาก เป็นเลขแปด อายุครบแปดรอบของหลวงปู่นะครับไม่ทราบว่า เออมัน ใช่หรือเปล่าอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ที่ตรงปลาย หาง ของตัว อักขระตัวนี้นะครับตัวกลางนะฮะด้านซ้าย จะมีเลขแปดอยู่ตรงจุดนี้นะฮะแปดอาราบิกตัวเล็กมากเลยครับ ต้องส่องด้วยกล้องนะครับต้องส่องด้วยกล้องถึงจะเห็นนะครับ ถึงจะเห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับ เลขแปดนะครับ เดี๋ยวผมทดลองดับไฟ ก่อนนะครับเผื่อว่าจะ มองได้ชัดกว่านี้ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับตรงจุดจุดนี้ครับ จะเป็น เหมือนเลขแปดนะครับ แล้วก็ แล้วก็ กดได้ชัดมากเลยนะครับ กดได้ชัดมากนี่ครับ เนี่ยผม ผมปิดไฟ แล้วนะครับดับแสงแล้วนะครับนี่ครับขึ้นมาเป็นเลขแปดอย่างนี้เลยนะครับ นี่แน่นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นเลขแปดนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าเหรียญนี้ผมเช่ามาจากวัดนะครับจากสมาชิก นี่นะครับไม่ใช่ว่าเรื่องบังเอิญหรือว่าไม่บังเอิญผมไม่ทราบนะครับ แต่มันมีจริงนะครับเลขแปด นี่นะครับนี่นี่คือเลขแปดนะครับ เลขอาราบิกเลขแปดเลยนะครับที่ อักขระตัวกลาง ตัวแถวบรรทัดกลางซ้ายมือนะครับของด้านหลังเหรียญ ย้ำนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับนี่ฮะเลขแปดนะครับ เลขแปดอาราบิกนะครับ ซึ่ง ผม คิดดูนะครับถ้าผมไม่หยิบกล้องมานี้จะมองเผินๆไม่เห็นเลยนะครับ ขนาดโค้ดนี้เล็กมากนะครับเราก็ยังเห็นนะครับ โค้ดนี้เรา เราเห็นอย่างนี้นะครับแต่เล็กมากนะครับบางทีก็ต้องหยิบกล้องมาส่องดูนะครับ หยิบกล้องมาส่องดู เหรียญ เนื้อเงินนี้นะครับ จำนวนการสร้าง ห้าพัน เก้าสิบหกเหรียญนะครับ เก้าพันห้าสิบหกเหรียญ เนื้อนวโลหะ สองพัน กว่าเหรียญนะครับ สองพัน กว่าเหรียญเนื้อฝาบาทก็ หนึ่ง สามพันเก้าสิบหกเหรียญอันปาก้า สามพันเก้าสิบหกเหรียญแล้วก็เหรียญทองแดง สองหมื่น ห้าพันเก้าร้อย เก้าสิบหกเหรียญนะครับ ส่วนชุดกรรมการนะครับสร้างจำนวน เนื้อเงินจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเหรียญ ประกอบด้วยเนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเหรียญ เนื้อฝาบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเหรียญเนื้ออันปาก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเหรียญ เนื้อทองแดงชุดกรรมการหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเหรียญและมีเนื้อเนื้อพิเศษคือเนื้อตะกั่วด้วยนะครับสร้างจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเหรียญเช่นเดียวกันครับ ส่วนชุดทองคำนะครับสร้างจำนวนเนื้อทองคำ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเหรียญเช่นเดียวกันครับ run number ทุกเหรียญนะครับแม้แต่เหรียญทองแดงนะฮะรุ่นนี้ run number ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างบ้างครับ วันนี้ผมเอาไฮไลท์มาโชว์ให้ดูนะครับ เหรียญห่วงเชื่อม ครบ แปดรอบอายุเก้าสิบหกปีหลวงปู่แผ้ว ปวโรปีหกสองนะครับ วัดประชาราษฎร์บำรุงวัดรางหมันนะครับ ครับผม ถ้ามีอะไรใหม่ๆผมก็ขอ หยิบยกนำมาเสนอให้กับ สมาชิกผู้ติดตามผมนะครับให้ชมอีกนะครับเพื่อเจาะลึกนะฮะเจาะลึก ความพิเศษนะครับของ เหรียญรุ่นนี้ผมจะนำมารีวิวหลายครั้งแล้วแต่ว่า อพอดีว่า ติดภารกิจไม่ค่อยว่างนะครับแต่ผม พบพบโดยบังเอิญนะครับด้วยเหรียญนี้แต่ว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ แต่มันมีอะไรซ่อนอยู่ผมก็เลยส่งไปแล้วก็เห็นนะครับ ก็ ไม่มีเจตนา อะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่า ผมเจอแล้วผมนำมาบอกกล่าวให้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  ให้ฟังเท่านั้นเองนะครับเผื่อใครมีเหรียญแล้ว ส่องไปเจอเหมือนอย่างที่ผมเจอเนี่ยก็ ก็ยินดีด้วยนะครับเพราะว่ามัน ผมว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยนะครับ ว่า มันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้นะครับที่มีเลขแปดอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งตรงกับ อายุหลวงปู่นะครับแปดรอบนะครับครบแปดรอบ เหรียญนี้ผมเลี่ยมไว้ใช้งานนะครับสวยงามมากเลยครับ ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตาม รายการช่องของผมด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ